กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องชอชรัตฟาร์มนะครับมื้อนี้ชอชรัตฟาร์มนะครับที่พามาเบิ่งงัวงามนะครับ เป็นงัวนำเขามาใหม่นะครับเป็นงัวแม่ลูกนะครับ บ่แม่นเบิ่งจังซี่บ่แม่นงัวตัวน้อยนะครับผมยืนอยู่พื้นสูงนะครับ มันอยู่ต่ำนะครับ อันนี้ก็เป็นงัวแม่ลูกนะครับแม่ลูกลูกแรกเนาะครับเนาะสีแดงเม็ดมะขามเลยนะครับนี่ สำหรับตัวลูกนะครับเป็นลูกของ CY096 นะครับงัวอยู่นี่นะครับเป็นงัวของ สลัดฟาร์มเองนะครับนี่ก็อยู่บ้านดงสว่างนะครับอำเภอสมัดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ นะครับอันนี้ก็เป็นงัวเมียเฟรม ใหญ่ๆนะครับสูงประมาณสูสี160นะครับนี่ สูสี160นะครับตัวลูกเขาเป็นลูกของ CY096 นะครับอายุเพิ่งเดือนกว่าๆนะครับนี่นะครับ นะครับเบิ่งมาเบิ่งเหลี่ยมตัวเมียนะครับเหลี่ยมตัวเมียก็ดีนะครับดูแข้งดูขาใหญ่นะครับ หางจับสูงดีนะครับหางยาวหลากดินเลยนะครับนี่ นะครับสีแดงเข้มๆจังซี่นะครับ ก็เป็นงัวน้ำนมดีนะครับเมียนี่ งัวน้ำนมดีนะครับเนาะนี่นะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งตัวลูกเขานะครับนี่ โอ้ ตัวลูกนะครับเบิ่งแผ่นหลังนะครับ นี่นะครับ ตัวลูกนะครับเลี่ยมตัวดีคือกันนะครับนี่ น้ำนมแม่ดีนะครับหนังข้อแล้วกันเนื้อหนังมังสากำลังมานะครับตัวนี้ อายุเพิ่งเดือนแน่ๆนะครับนี่ ตัวนี้กับพร้อมเปิดราคานะครับท่านใดสนใจนะครับก็เรียนเชิญ ชมตัวจริงได้นะครับก็อยู่บ้านดงสว่างอำเภอสมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตัวนี้ก็เปิดราคาที่ 220,000 บาทนะครับท่านใดสนใจนะครับเอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับนี่นะครับเป็นลูกของ CY096 นะครับเมียเฟียมง่ายๆแบบนี้นะครับหายากแล้วครับนะครับเบิ้งเหลี่ยมตัวลูกนะครับแล้วก็เนื้อหนังมังสานะครับนี่นะครับ นะครับ200,000นี่ก็ถือว่า220,000นี่ก็ถือว่าตัวละแสนกว่าบาทนะครับแสนในเนี่ยนะครับก็คือว่านะครับเมียเป็นงัวเฟรมใหญ่นะครับลูกนะครับ6-7 เดือนผมการันตีราคาได้เลยนะครับว่าหลักแสนแน่นอนนะครับนี่นะครับต่อไปเมียก็สิผสมอีกแล้วนะครับนี่ เมียก็สิผสมอีกแล้ว นะครับเอาจาก3 เดือนยังผสมก็ได้นะครับนี่ นะครับลูกเพิ่งเดือนแน่ๆนะครับนี่ ก็เบิ่งเนื้อหนังมังสานะครับ ต่างข้อ กำลังมาแล้วนะครับนี่ถือว่า เป็นแม่บอกที่ดีเลยนะครับนี่ สีแดงเข้มๆจังสีนะครับหายากนะครับ ราคา เปิดที่ 220,000 บาทนะครับราคานี้ต่อรองได้นะครับ สนใจติดต่อที่เบอร์ 0621237649 นะครับด่วนๆนะครับ <laughs> ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมา ติดต่อได้นะครับ ก็ไปเบิ่ง เมียนะครับ แม่เป็นงัวเฟียมไงนะครับ แม่เป็นงัวเฟียมไงนะครับน้ำนมแม่ดีนะครับ สีแดงเม็ดมะขามเลยนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับก็ถือว่างามอยู่ครับงามอยู่หายากเล็กน้อยนะครับ งัวแบบนี้นะครับเบิ้งดูแข้งดูขาไงดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิ้งนะครับ สีแดงเลยนะครับเรียนเชิญชมตัวจริงได้นะครับอยู่บ้านดงสว่างอำเภอสมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับของชาวชัยรัตน์ฟาร์มเองนะครับนี่ไปเบิ้งตัวลูกนะครับตัวลูกก็อ่อนซ่อนนะครับหนังคอนะครับเป็นลูกของ CY096 นะครับนี่ เนื้อหนังมังสายุ่นๆนะครับแม่ตะกี้นะครับแม่นี่นะครับกับ เป็นแม่ที่โครงสร้างไงนะครับก็ถือว่าอ้วนบักคักเลยครับตอนตะกี้นะครับ พอลูกก็ ผอมๆลงแน่จักหน่อยนะครับเนื้อหนังมังสาดีทุกโตนะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ อันใดสนใจก็โทรมาติดต่อนะครับได้นะครับ ราคาผมว่ามันก็บ่แพงหรอกครับมันก็อยู่ ผมว่ามันก็อยู่ราคานี้นะครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็เอาไปพัฒนาสายพันธุ์ได้นะครับ นี่นะครับ งัวราคานี่ก็ถือว่า บ่แพงนะครับพ่อแม่พี่น้องก็สามารถเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ได้ก็คือเราอ่านเห็นแล้วนะครับคือลูก6เดือนนี่ผมมาขายได้บ่ต่ำกว่าแสนนะครับ ผม เชื่อได้เลยนะครับงัวสาวน้อยแม่นะครับแม่เป็นงัวเฟรมไงนะครับถ้าผสมติดแล้วแฮ่งอ้วนแฮ่งนี่ก็นี่นะครับก็ขายหลักแสนคือกันนะครับแม่เขานะครับน้ำนมแม่ดีๆแบบนี้นะครับบ่มีไผดอกครับบ่อยากซื้อนะครับผมการันตีได้เลยนะครับก็เบิ่งดูแข้งดูขานะครับตัวสาวน้อยนะครับแข้งขาคอขาดีหมดนะครับเบิ่งความยาวความลึกนะครับนี่ ตำแหน่งหางก็จับสูงดีนะครับ อยากห่วงลูกเนี่ยจักหน่อยนะครับ เบิ่งนะครับ เนี่ยหนังมังสาย่นๆแบบนี้นะครับ เนี่ยเฟียมง่ายๆนะครับ โอ้อ่อนซ้อนงัวงามนะครับ เบิ่งลูกนะครับอ่อนซ้อนลูกนะครับลูกน้ำนมดีนะครับ นี่กินน้ำนมแม่ดีๆจังซี่นะครับก็เนื้อหนังมังสาก็สิมาเร็วนะครับนี่ อายุเพิ่ง1 เดือนกว่าๆนะครับนี่ ท่านใดสนใจเอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับก็ ด่วนๆนะครับที่ ติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์0621237649นะครับ ด่วนๆนะครับงัวแบบนี้นะครับอยู่บ่ค่อยโดนปานใดนะครับ ครับ แม่ก็งามๆนะครับ เงินหลายบาทหลายตังค์นะครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาชมตัวจริงเอานะครับ เงินหลักแสนเนาะครับเนาะการลงทุนนะครับ มันสิย่านมัน ว่าซื้อเงินหลายแล้วในเฟซใน YouTube คือเป็นจั่งซี้นะครับ นะครับ ต้องชมตัวจริงเท่านั้นเนาะครับเนาะ หรือว่าอยากติดต่อมาทาง Facebook ก็ติดต่อมาได้ครับที่ อนุกูลชัยรัตน์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ANUKOON นะครับ แต่ไหนสนใจนะครับก็ทักเขามาถามได้นะครับ นะครับงัวเฟรมใหญ่ๆงามๆจังซี่ครับมีติ่งติ่งหนึ่งนะครับนี่ก็บ่มีปัญหาดอกครับนี่ก็ถือว่า งัวงามก็ มีนิดหน่อยนะครับ <laughs> นะครับก็งามดีนะครับเมียฟิล์มใหญ่ๆจังซี่เนื้อหนังมังสาย่นๆนะครับทั้งลูกนะครับเบื้องกล้ามเนื้อด้านท้ายของลูกนะครับลูก กล้ามเนื้อด้านท้ายเปิดกว้างดีนะครับนี่ เนื้อหนังกำลังมานะครับ แข้งลูกขาใหญ่ๆจังซี่นะครับ ก็ใครก็พอแม่พี่น้องไปซื้อตัวเดียวแสนกว่าบาทนะครับอันนี้ได้2โตนะครับ2หัวใจนะครับก็ลูกก็ออกมาเห็นชัดเจนแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นงัวที่ สมบูรณ์ทั้งสองนะครับคือแม่กับน้ำนมดีนะครับงัวเฟียมใหญ่พร้อมลูกกับเนื้อหนังมังสาดีครับสีแดงเม็ดมะขามทั้งสองตัวนะครับ ถือว่า สมนะครับสมเงินสมราคานะครับ ราคานี้ก็เอาให้พ่อแม่พี่น้องไป ต่อได้นะครับเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อไปนะครับเอานะครับมื้อนี้ก็ช่องช่อชัยรัตน์ฟาร์มนะครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องช่อชัยรัตน์ฟาร์มนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อครับเด้อที่เบอร์0621237649นะครับก็เปิดที่ 220,000 บาทนะครับนี่ครับ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ